สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ มาเอาอันปุ๋ยก่อน อู้บืดได้พี่น้องปุ๋ยนี่ หาน้ำโฮมใหม่โฮมหยัง นี่ล่ะปุ๋ยชั้นเอกชั้นหนึ่ง <laughs> ปุ๋ยชั้นหนึ่ง เศษไม้ปูไม้หยัง เอาไปใส่ถั่ว <laughs> เศษไม้เศษหยังอย่างในโฮมไม้ มันเป็นปุ๋ยสันดีได้พี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ยบ่ใส่ฝุ่นบ่ใส่ ปุ๋ยชีวภาพ อัน มัน ปุ๋ยมันดึงอาหารไปใส่บ่ได้เลยพี่น้องใส่ได้ก็บ่หลาย มันต้องใส่ ปุ๋ยชีวภาพนำ <laughs> ปุ๋ยชีวภาพแบบพื้นบ้าน ดินชั้นหนึ่งเด้อพี่น้องงามแต่ไรนี่ หน้าดิน เอาห้องก้นหลุมก็ดี ใช้หยังก็ดีพี่น้องเอ้ย ใช้ถั่ว ถั่วปลูกได้ประมาณสิบกว่าวัน <laughs> ถั่วม่วงแหละพี่น้อง ถั่วม่วงถั่วเขียว ใช้หลายบ่ผิดหรอกพี่น้องใช้หลายโหลด คนมาใส่เป็นโหลดก็บ่ผิดนะพี่น้อง หาในโฮมใหม่ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆพอได้กินนี่อย่าสิไปลำไรลำไรพี่น้องเอ้ย เอาแบบธรรมชาติไปโลด หาเอาในโฮมใหม่โฮมหยัง ปุ๋ยใบไผ่ใบหยังเอาในโฮมไผ่โฮม หยังก็ได้ มันเป็นไม้ โอ้ว่าว่าแต่มัน เอาหน้าดินมัน นี่เบิด ใส่เข้าไป อ่ะ พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้เรื่องการเกษตรนี่ มันเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ของเฮ็ดกูสิ่งกูอย่างอโลด <laughs> บ่จักอิหยังต่ออิหยัง บ่จักหมากไม้หมากตอกบ่จักอิหยังต่ออิหยัง เฮ็ดไปเบิด ถ่ายไปเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบผสมผสาน เพิ่นว่าโอ้เปิดมื้อนี้คือพ้อบักถั่วสิว่าได มื้อใหม่มาเพิ่นว่าพ้อบักม่วง บ่ประกล้า <laughs> บ่ประกล้าว่าพ้อไม้พุง ห่วย บ่ <laughs> บ่ประกล้าพ้อไก่ โอ้ มันหลายสไตล์พี่น้องเกษตรกรนี่ มันหลายสไตล์หลายแบบ เอ้า พี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> บักฮุ่งพร้อมมึงเทื่อ ปีกล้วยเอามาถิ่มกะโหลไว้นี่ <laughs> โอ้เป็นปุ๋ยเด้อพี่น้องนี่ นี่ ของแท้ เอามาจากโฮมใหม่ ปุ๋ยชีวภาพ ของแท้เด้อพี่น้องนี่ เปลี่ยนแปลงดินใหม่ก็ได้เด้อนี่ ทำสิเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนี่บ่เป็นหยังดอก คันเฮ็ดขายก็แล้วแต่ <laughs> หาซื้อขี้งัวไป <laughs> สิไปขายซื้อขี้งัวซื้อขี้ไก่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ เฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ ก็เล่นปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยชีวภาพพี่น้อง ปุ๋ยชีวภาพในโฮมใหม่โฮมหยัง เอาห้องก้นหลุมก็ดีเด้อพี่น้องเอาห้องก้นหลุมปลูกของปลูกใหม่เป็นหยังนี่ใหญ่เร็วใหญ่เร็วขนาด มันดีแต่ไดปุ๋ย ปุ๋ยชั้นหนึ่ง <laughs> ปุ๋ยชั้นหนึ่ง ปลูกพี่น้อง โอ้ย มันก็คักเด้ เห็นบ่สมัยโบราณเพิ่น สมัยโบราณเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใด <laughs> เพิ่นใส่ขี้งัวขี้ควาย ปุ๋ยชีวภาพเฮานี่แหละ เดี๋ยวนี้เราสมัยใหม่เพิ่น เพิ่นก็เล่นแบบ <coughs> ปุ๋ยเคมี ใส่ไปหลายๆก็ใส่เกินไป ใส่หลายก็ดินแกน <coughs> ดินแกนก็ใส่ปูนไปนำมันก็บ่เป็นหยังดอก เทิงปูนเทิงปุ๋ย ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวดินแกน <laughs> ดินแกนเป็นหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หมูแล่นหนึ่งมาเจอปุ๋ย ชีวภาพบ่ใหม่นี่ก็ ตาชื่นพอขึ้นเด้อพี่น้อง ตัวนี้หมูพันธุ์หยังบ่ฮู้ล่ะนี่ หมูพันธุ์หยังช่างมัน <laughs> ปลูกไว้ โอ้เอาไปให้ไก่กินแต่ละหน่วยละหน่วยนี่โอ้รู้สึกว่าขันดีขนาดนี้พี่น้อง <laughs> นี่ นี่แหละ ก้นหน้าดินมาใส่พี่น้องบ่ฮู้กระเด็น นี่ ก้นหน้าดินมาใส่มันจะงาม <laughs> นำเข้าไปโหลด เปลี่ยนดินใหม่ไปโหลด มันบ่ผิดดอก บืดอยู่น้ำปลาปุ๋ยตัวนี้ หากวดแล้วในห่มใหม่ บืด มันก็สุดแท้เลยนี่ <laughs> เศษใบไม้ผุ ถั่วม่วงพี่น้องถั่วม่วง เยอะๆพี่น้องเอ้ย บู้ขนาด แค่นี้ก็บ่เบิดดอกหลายแฮง <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังก็ดีเบิดปลูกผักปลูกหยังก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยโฮมใหม่นี่ สุดคัก สุดคักเลย โอ้ยเนี่ยมันกินเนื้อดำปื้อๆพี่น้องเอ้ย ใส่หลายบ่ผิดพี่น้อง ปุ๋ยรุ่นนี้ เทใส่เลย อืม เทใส่เลย บักฮุ่งนี่ อุ้ย คักเด้พี่น้องเอ้ย จบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม <laughs>